ระวังนะ
ที่นี่มันมีปลาจริงเหรอวะพี่
มีดิ เห็นอย่างนี้ธรรมชาติอยู่ครบนะ นี่ ไม่ต้องห่วงนะ สะพานนี่พี่แบบทำแข็งแรงเลย
นี่อวดใช่ไหม
ไม่ได้อวดเลย วิวลอง เพ่งกระแสจิตไปผ่อนลมออกเป่าลมออกไป แล้วก็ทำเสียงนี้ ทำยาวๆ ก็ทำได้นี่เราอะไม่ธรรมดานะ
นี่ถูกใช่ป่ะ
เรียกมาเลย ปลามา
โอเค ปลามา
ได้อยู่ เฮ้ย
ได้ปะ
มีพรสวรรค์นะครับเนี่ย
พี่ไฟมีถามอะไรหน่อยดี ถ้าเกิดว่า เราโดนคนด่าแบบที่เราไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยอะ พี่จะทำยังไง
จริงๆ พี่ก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้คือตอนก่อนที่พี่จะมาเป็นยามอ่ะพี่เคยทำงานล้างรถมาก่อนไง แล้วมันก็มีลูกค้าคนหนึ่งเขามาล้างรถแล้วเขาก็หาว่าพี่ทำรถเขาเป็นรอย จริงๆพี่ไม่ได้ทำหรอก แต่ว่า พี่พยายาม สู้แล้วพยายามอธิบายแล้วอ่ะ แต่มันไม่ได้ผลไงพี่ก็เลยยอมรับผิดไป
เอ้า แล้วถ้าพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดพี่จะยอมรับผิดทำไมอะ
คือจริงๆมันไม่สำคัญเลยวิวสำคัญที่สุดอะ คือเราต้องรู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด แค่นั้นมันก็พอแล้ว พ่อพี่เขาจะสอนตลอด ว่า ในเรื่องร้ายๆอ่ะ มันก็จะมีเรื่องดีๆเสมอ เราแค่ต้องหามันให้เจอแค่นั้นเอง
โดนไล่ออกขนาดนี้ยังจะมีเรื่องดีๆอยู่อ่ะพี่
มันก็มีนะ ถ้าพี่ไม่โดนไล่ออกวันนั้นน่ะ พี่ก็ไม่ได้เจอวิว